สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับการรักษาไอ <coughs> อะไรประมาณนี้นะคะ การรักษานี้สามารถทำได้ที่บ้านและใช้ได้ 100% เลยค่ะ ถ้าคุณไอเพราะไวรัสหรือเพราะแบคทีเรีย เพราะรู้สึกหนาวหรือเพราะกินของเย็น เพราะมลพิษทางอากาศหรือเพราะไอแห้ง เพราะการแพ้อากาศหรือเพราะไอมีเสมหะ เพราะเพิ่งจะไอหรือเพราะไอเรื้อรัง เพราะการเครียดหรือเพราะไอเนื่องจากมีกรดในกระเพาะ ยาตัวนี้จะช่วยคุณได้ค่ะ คุณจะต้องใช้2อย่าง มีผงขมิ้นและน้ำผึ้ง นำผงขมิ้นครึ่งช้อน และน้ำผึ้งครึ่งช้อนมาผสมกัน จะกินเวลาไหนก็ได้ตามใจคุณเลยค่ะ แต่ว่าถ้ากินไปแล้วห้ามกินอะไรตามสำหรับครึ่งชั่วโมง ถ้าจำเป็นมากๆจริงๆ ก็ดื่มน้ำอุ่นได้แค่1อึกนะคะ มากกว่านี้จะไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าไอธรรมดาภายใน1วันก็หายเลย แต่ว่าถ้าไอมานานแล้วก็จะต้องกินเช้าและเย็น และก็กินเป็นเวลา3วันติดต่อกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้นำความรู้แบบนี้มาให้อีก ขอบคุณค่ะ